แม่ฉันขี้ลืมขี้ลืมฉันโอ๊ยเนี่ยวันเนี้ยแม่จะพาไปเที่ยวทะเลนะ ลูกรู้ไหมเดี๋ยววันเนี้ยแม่จะพาไปส่งก่อน เดี๋ยวแม่มาก่อนนะปะกดกันกดกัน เดี๋ยวแม่พาไปส่งเด้อปะอยู่นี่แหละมา เนี่ยวันเนี้ยแม่จะพาไปทะเลนู่นนี่นั่นใช่ไหมและจากนั้นอ่ะ แม่ก็จะไปส่งหนูที่โรงเรียน และจากนั้นเออก็แบบว่า ก็อย่าไปเที่ยวมั่วซั่วนะเพราะคนมันเยอะ เออ โอ๊ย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  เอา ผิดโรงเรียนนี่หว่า ชนแม่งเลย มามามาไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวแม่พาไปส่งที่ถึงที่ถึงหน้าโรงเรียนเป๊ะแน่นอน ไม่ต้องกลัวแม่ไม่ลืมหนูหรอกลูก แต่ถึงแม่ว่าจะขี้ลืมแต่แม่ก็ไม่ลืมหนูอยู่ดี ถึงแล้วลูกลงไป ลงไปนะ อ้าว ลูกหาย เขี่ย ทำไมแม่ลืมหนูได้ลงคอ โอ้ my god อยากจะปี๊ดแตก